สวัสดีครับนักเรียนในสายชั้นม .สาม นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนวิทยาศาสตร์ เรื่องของการแบ่งเซลล์นะครับ โดยคุณครูนะครับ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง การบอกความหมายของการแบ่งเซลล์ได้ สอง ระบุขั้นตอนการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสได้ สาม อธิบายความแตกต่างของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสได้นะครับทีนี้นะครับเราก็จะไปเรียนรู้ในเรื่องที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของการแบ่งเซลล์ การแบ่งเซลล์หรือว่า cell division นะครับ การแบ่งเซลล์คือการเจริญเติบโตและการสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต เกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์สองกระบวนการ คือการแบ่งตัวของนิวเคลียสนะครับ และการแบ่งตัวของไซโตพลาซึม เมื่อการแบ่งตัวของนิวเคลียสสิ้นสุด กระบวนการแบ่งตัวของไซโตพลาซึมก็จะเกิดขึ้นทันทีนะครับ การแบ่งตัวของนิวเคลียสมีอยู่ด้วยกันสองแบบคือ หนึ่ง การแบ่งตัวแบบไมโทซิส สอง การแบ่งตัวแบบไมโอซิสนะครับเรามาเรียนวัฏจักรของเซลล์นะครับ หรือว่า cell cycle หมายถึงช่วงระยะเวลาการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ ในขณะที่เซลล์มีการแบ่งตัว ซึ่งประกอบด้วยสองระยะได้แก่ การเตรียมตัวให้พร้อมที่จะแบ่งตัวและกระบวนการแบ่งเซลล์นะครับหนึ่งคือระยะอินเทอร์เฟสนะครับ ระยะอินเทอร์เฟสก็จะเป็น จี หนึ่ง คือระยะก่อนสร้าง ดี เอ็น เอ นะครับ สร้างสารเพื่อใช้ในการสร้าง ดี เอ็น เอ ระยะสังเคราะห์และสร้าง ดี เอ็น เอ นะครับ ส่วน จี สอง คือระยะหลังสร้าง ดี เอ็น เอ พร้อมแบ่งโครโมโซมและไซโตพลาซึม อินเทอร์เฟสนะครับ เห็นไม่ชัดจำลองตัวเอง สอง ระยะ M phase ระยะ M phase เป็นระยะที่มีการแบ่งนิวเคลียสและแบ่งไซโตพลาซึม ซึ่งโครโมโซมจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายขั้นตอนก่อนที่จะเกิดก่อนที่จะถูกแบ่งแยกออกจากกันประกอบด้วย สี่ ระยะย่อยนะครับ ก็คือระยะโปรเฟส เมทาเฟส แอนนาเฟส และเทโลเฟสนะครับโปรเฟสนะครับก็จะเห็นชัดเยื่อหุ้มเซลล์เยื่อหุ้มนิวเคลียสแล้วก็นิวคลีโอลัสที่หายไปนะครับเมทาเฟสนะครับก็มาเรียงตรงกลางเซลล์แอนนาเฟสนะครับแยกไปคนละข้างของเซลล์เทโลเฟสนิวเคลียสแยกออกเป็นสองอันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะครับคือการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนของร่างกายในการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตหลายชนิด การแบ่งเซลล์เพื่อการสืบพันธุ์ในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ไม่มีการลดจำนวนของชุดโครโมโซมนะครับ สอง เอ็น ไป สอง เอ็น หรือ N ไป N นะครับ เมื่อสิ้นสุดการแบ่งเซลล์จะได้เซลล์ใหม่ที่มีโครโมโซมเท่าเท่ากัน พบที่เนื้อเยื่อเจริญปลายยอดนะครับ ปลายรากแคมเบียมของพืช หรือเยื่อบุ ผิวนะครับ ไขกระดูกในสัตว์การสร้างสเปิร์มและไข่ของพืช มี ห้า ระยะคือ อินเตอร์เฟส โปรเฟส เมทาเฟส แอนนาเฟส และเทโลเฟสนะครับ นี่คือระยะการแบ่งเซลล์นะครับ โปรเฟสจะได้รูปนี้นะครับ เมทาเฟสก็จะเป็นรูปนี้นะลูก แอนนาเฟสนะครับ ก็จะได้รูปนี้นะครับ และเทโลเฟสนะครับ อันนี้คือรูประยะการแบ่งเซลล์ สรุปนะการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสได้ เซลล์สองเซลล์นะครับ ซึ่งจะมีจำนวนโครโมโซมเท่าเดิมนะครับในโครโมโซมเท่าเดิม และเซลล์ที่ได้มีลักษณะเหมือนเดิมทุกประการนะครับ พบในการแบ่งเซลล์เพื่อการเจริญเติบโตเท่านั้นนะครับ ทีนี้นะครับคุณครูมีวิดีโอให้นักเรียนได้ดูนะครับ เพื่อ ความเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนนะครับ เราไปชมกันเลย
อาจารย์ครับ ผมสงสัยครับว่าคนเราเติบโตได้ยังไงครับ ค่อยๆพองขึ้นมาเหมือนลูกโป่งแล้วครับ
การเติบโตของคนเราไม่ใช่การขยายให้ใหญ่ขึ้นเหมือนลูกโป่งนะ ร่างกายของคนเรานั้นประกอบไปด้วยเซลล์ การเติบโตของเราเกิดจากการเพิ่มจำนวนของเซลล์ โดยการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส ในตอนแรกโครมาทินขดตัวอยู่ภายในนิวเคลียส การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเริ่มจากการที่โครมาทินจำลองตัวเองเป็นสองเท่า และขดตัวแน่นทำให้เห็นโครโมโซมหนึ่งแท่งมีสองโครมาทินและเยื่อหุ้มนิวเคลียสสลายไป โครโมโซมมาเรียงตัวกันที่บริเวณกึ่งกลางเซลล์ เกิดการแยกจากกันของโครมาทิน และเยื่อหุ้มเซลล์เริ่มเว้าเพื่อแบ่งไซโทพลาซึม ได้เซลล์ใหม่สองเซลล์ แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมเท่ากับเซลล์ตั้งต้น
นะครับนักเรียนก็ได้ดูวิดีโอ ในเรื่องของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสของสสวทไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับ การแบ่งเซลล์ไมโอซิสนั้นก็มีอยู่ที่การหลายขั้นตอนนะครับหนึ่งก็คือการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ในวัยเจริญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนะครับ สัตว์และมนุษย์พบในอัณฑะรังไข่ ในพืช แบ่งเพื่อสร้างสเปอร์ แบ่งเพื่อสร้างสปอร์ในพืชนะครับ พบในอับละอองเรณูและอับสปอร์ หรือโคลนหรือในออวุลนะครับ การลดจำนวนของชุดโครโมโซมจาก สอง เอ็น เป็น N นะครับ ซึ่งเป็นกลไกหนึ่งที่ช่วยให้จำนวนชุดโครโมโซมคงที่ในแต่ละสปีชีส์นะครับ สาม มี สอง ขั้นตอนนะครับ คือไมโอซิสหนึ่งและไมโอซิสสองนะครับ ไมโอซิสหนึ่งมีขั้นตอนการแบ่งเหมือนไมโอซิสแตกต่างจากไมโอซิสคือ หนึ่ง ระยะโปรเฟสมีการแลกเปลี่ยน ส่วนของโครโมโซมในโครโมโซมที่มีคู่เหมือนนะครับโฮโมโลกัสนะครับสองระยะแอนาเฟสนะครับโครโมโซมจะแยกตัวออกจากกันไปคนละข้างของเซลล์ ดังนั้นแต่ละเซลล์ที่แยกจากกันจึงมีโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง ในคนจำสี่สิบหกแท่งเหลือยี่สิบสามแท่งนะครับไซนาซีนะครับสามการเปลี่ยนการแลกเปลี่ยนส่วนโครโมโซมระหว่างโฮโมโลกัสโครโมโซมคู่เดียวกัน การไขว้กันของโฮโมโลกัสโครโมโซมเรียกว่า crossing over นะครับ second meiosis division นะครับ ก็คือระยะที่สองนะครับ คล้ายกับไมโอซิสแต่ไม่มีการจำลองตัวของโครโมโซมนะครับในระยะอินเตอร์เฟสตอนกลางนะครับ นี่คือรูปนะครับนี่นะครับ เซลล์นะครับมาจากสเปิร์มแล้วก็ไข่นะครับ เมื่อผสมกันแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับ มีการสร้างนะครับจำลอง ดี แอล เป็นสองเซลล์นะครับ จากสองนะครับเป็นสี่ สี่เป็นแปดนะครับ ก็เพิ่มนะครับ แต่ว่าจำนวนโครโมโซมจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับนะนักเรียน สรุปการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับ เพื่อให้เซลล์ที่แบ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์นะครับ ก็คืออสุจิกับไข่ หญิงนะครับเกิดที่รังไข่นะครับนะได้ไข่หนึ่งใบ ชายเกิดที่อัณฑะนะครับ ได้อสุจิสี่ตัวนะครับ เป็นการแบ่งเซลล์ที่ลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งนะครับ จาก สอง เอ็น เท่ากับ N นะครับ เราก็จะได้สี่เซลล์นะครับนะ ทีนี้คุณครูก็มีวิดีโอให้นักเรียนดูอีกแล้วนะครับเราไปชมวิดีโอกันเลยนะครับ
พ่อครับ คนเราเกิดมาได้อย่างไรครับ
คนเราเกิดมาจากการรวมตัวกันของเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่ ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์นี้ได้จากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส ในตอนแรกโครมาทินหดตัวอยู่ภายในนิวเคลียส การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเริ่มจากการที่โครมาทินจำลองตัวเองเป็นสองเท่า และขดตัวแน่นทำให้เห็นโครโมโซมหนึ่งแท่งมีสองโครมาทิน ฮอโมโลกัสโครโมโซมมาเข้าคู่กันบริเวณกลางเซลล์ฮอโมโลกัสโครโมโซมแยกออกจากกัน เยื่อหุ้มเซลล์เว้า จากนั้นเกิดการแบ่งไซโทพลาซึมได้เซลล์สองเซลล์ แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจากเซลล์ตั้งต้น โครโมโซมแต่ละแท่งมีสองโครมาทิด จากนั้นโครมาทิดแยกออกจากกัน เกิดการแบ่งไซโทพลาซึมได้เซลล์ใหม่สี่เซลล์ แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจากเซลล์ตั้งต้น โครโมโซมแต่ละแท่งมีหนึ่งโครมาทิด เซลล์สืบพันธุ์ที่ได้จากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจะมีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจากจำนวนโครโมโซมของเซลล์ร่างกาย เมื่อเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่มารวมตัวกันทำให้เซลล์ร่างกายของลูกมีจำนวนโครโมโซมเท่ากับพ่อและแม่ยังไงล่ะ
ก็ จบไปแล้วนะครับนักเรียนนะครับ อันนี้ก็คือ การแบ่งเซลล์นะครับนะมีความหมายมี นะประเภทของการแบ่งเซลล์มีด้วยกันสองอย่างนะครับนะ นักเรียนก็คงจะทราบแล้วนะครับนะสำหรับในวันนี้นะครับ คุณครูก็ จบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะครับ นักเรียนเราก็จะพบกันในชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ